สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL <coughs> มื้อนี้อยู่วัดศรีมตานครพี่น้องชลบุรี แดดแดดแล้วก็ลมแล้วก็ฝนบัดนี้ เด็กน้อยตากผ้าไว้แลนกุลีกุจอพี่น้องเก็บผ้าเก็บแพรกัน ฝนตกฝนริน ฟ้าครึ้มพี่น้องยิ่งฟ้าทั้งพี่ดู ฟ้า <laughs> จานนนท์ มือเบียดรถแห่พี่น้อง
ตกครับฝนตก
ฝนตก มาแล้วโจทย์ยายป่วงมาแล้ว กินบ่นี่กินไหม
บ่หิวครับ
เดี๋ยวไม่มีสำเด้อ
ทายมากมันยังอ่ะ เมื่อคืนนี่สมซื้อพวงเนาะให้กับเสาเงินซื้อ สองหาน นั่นของเมื่อคืนเนี่ย
เว้ยอีสาม
เออเพื่อนนั่น เดี๋ยวคนเดียวออกมา
จิตแจงข่อยเนี่ยทำการบ้านมาก่อนบ่
มาแต่อันแฟนชอบมาจากอัน
เฮ้ยกูบ่หัวปอดมันกินดอกพี่น้องยุ่ง เย็บปองว่าเสียวอันเย็บปองว่าเสียวอันขนมอันนี่ให้บ่ให้แล้วล่ะ
คอยกระโจ
สิกินเองบัด
แต่แม่สมซื้อพวงใส่กับเสาอยู่กับเสาหอยสอบซื้อยืนเซิน
เซินถ่าย23จังหวัดโรงแรมเต็มเบิดเอาโลด แล้วบ่ได้นอน ฮะ มองใดซุปไปจักโมง นั่นล่ะเขาหัวตะออกอ่ะ กูไปเมื่อคืน เออนั่นล่ะเมื่อคืนมันบ่มีมันเต็มเบิด
เซินไปเซินมามัน
สิกินบ่นี่
กินเยอะอะไรกินเยอะอ่ะ
กินกะยับมาพี่แล้วก็มาเว้าดี
เจ้าน่ะยับมา
ๆบ่เลบอกน้ำบ่แลนหาควายเด่น อยากกินกะยับมาหาเพิ่นตัวเนาะ
มาเร็ว
บ่ยับมา
ยับมาสาดเร็ว
บ่
สาดมาทางนั้นเลย
สาดกะสร้างบ่ต้องมาเป็นห่วงข่อย
เร็วไปเว้านึงนี่
เออจะยับมาพี่เลย กันยับมาได้กินเลยนี่วางไว้เลยกับซ้อนนี่นี่นี่
นั่นลมพัดมาเลย
ปี๊บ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  ปี๊บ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  ปี๊บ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  ปี๊บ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 อย่ามาอย่ามาเลยปี๊บปี๊บปี๊บ ปี๊บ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 
เดี๋ยวคืนเที่ยงคืนโทรถามให้เขาคือว่า ไปนอนโรงแรมมาได้แต่ว่า
ว่าสิชวนเจ้าเราก็ย่านเป็นข่าวก็เล่นก็เลยว่าสิเอาอีสามไปนำ เอิ้นอีสามได้ก็จังสิบอกมันเอิ้นเจ้าซั่นเด้ อีสามกับอีลูกไปปลุกแล้วนอนบ่ติงคือนอนได้บุ ให้อีลูกไปปลุกให้แล้วจังได๋บ่รู้
เสียงอื่นกัน
เทิงฮ้อนเทิงยุงมันจังนอนได้ซั่นเด้ เอาตกแห้งๆมันสูบมันเย็นมันก็น่ะ
คือมันฮ้อนเนาะ
โซก็มันเอาคักอยู่ดอกมื้อนี้ เธอเหลียวหาหยัง
นี่กูน่ะ
ข้าวเหนียว สิกินบ่กินเนี่ย
กินอยู่
หยับมาหยับมา
มาเร็ว
หยับมา สิหยับบ่หยับ หนึ่ง
มาเร็ว สองนะ
สอง
สาม
เออ
โอ้
เออ
ก็โพดก็โพด มันดึงซ้ำ ว่าป่านแกกาบหมากเราจะเคยได้ขี่บ่กาบหมากตั้งกี่นะ
บ่ต้องข่อยขี่แต่กาบบักพร้าว
กาบหมากไหม
ลากกาบบักพร้าวแล่นอ้อมบ้านอยู่ เพิ่นอยากให้เฮาไปเอานะพี่น้อง
อันเนี้ย
บ่กล้ามาเองนะ เพิ่นมีไว้สักไว้สีหลาย
เพิ่นอยากดึงเข้ามาก่อนนะน้อง อ๋อ มันฮ้อนครับ ได้มื้อแลงฝนนี่ก็ตกคักว่ะนะ ไปอาบน้ำไปซักผ้าสำบายไปซักผ้า
คือว่าซักไว้นำเนี่ย
โอ้ย ให้ไปฮู้จักเนาะ
เอา คือมันต้องฮู้อยู่แล้วล่ะ มาพร้อมกัน มาแต่บ้านพร้อมกัน เสื้อผ้าก็บ่ได้ซักจักโตเนาะ
เอ้ย เมื่อย พ่อก็ได้กินเหม็นเนาะ พ่อก็ได้กินเหม็นนะแม่
ฮู้ว่าเหม็นอยู่ก็คือบ่ไปซักให้วะ
มื้อเช้าเนี่ยไปซื้อข้าวเหนียวกับเป็นอันทอดหมูอยู่ตลาดเนี่ย บ่ทันได้กิน ก็เลยกินกับอันกินน้ำเต้าหู้กับอันไอ้ลูก เจ้าไปลักอันนี้มาแต่ทางใดพวกอัน
เอาอยู่หน้าฮ้านเด้ เขาเอาให้ข่อย
เออ มาดีแท้ อุ้ย
สิใส่แนวอาบน้ำตัวบัดนี้
คันข่อยเสียแหม
ก็เห็นอยู่ในห้องน้ำของผู้ใดบุ คันสีฟ้าบ่
บ่ สีนี่
ก็สีนี่แหละในห้องน้ำ
ห้องน้ำใส
ห้องน้ำหม่องนี้ ห้องข้างเวทีนี่
อันก็คืนมาทางคู่ก็สิบ่เห็น เพราะว่าเอานั่นหอยออกกระจาย
ก็เงิน 500 หมู่บ้านเดี๋ยวไปซื้อเอาตัว
โอ้ย 500 ก็แพงไปซื้อกินเนาะ
ว่าแม่จับไปนอนคู่กัน
นอนกับ
ว่านอนอย่างนี้ไม่ใช่เป็น
นอนตากแดดแล้วไอ้ลูกเมื่อเช้านี่อยู่หั่นน่ะ
เอาฮู้จักความข่อยว่ามันคนเด้ล่ะสิไปนอนตากแดดเฮ็ดหยังตั้งแต่งัวแต่ควายเขากันแม่นคนบ่ไปเคียนมันก็ย่างเข้าห่มดินแหม อันนี้ยังสิไปรอสิไปถ่ายคน นั่นติแต่ข่อยลากสาดมานั่งอยู่นี่ก็บุญหัวเจ้าบ่แห้งเลยเด้นี่
โอ้ยก็ดีเว้อน่าจะเป็นคนอยากให้เขามาคนลากสาดเอามาเอง พี่น้องเงืดไหลอยากให้เขามาหาสามมันนะสามมันยังมันลากสาดเอามาเองเนาะ
เสียตัวนี้อยู่ในคลิปหมู่บ้านบ่แม่นตินี่
อันไหน
เสียตัวนี้
ทาอยู่หั่นแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ตัวหมู่บ้าน
แต่เราบาปเราเว้นเนาะ
พี่เตี้ย
มันน่ะ ทวนทวน ทวน ตายปะนี่โรคแดงตาย
มันเบิดแม่
โดนน้ำหนาเนี่ย
สิกินบ่ก่อขนมปังเนี่ย กินบ่ก่อ คันกินก็เอาไปนี่เอา
มามา
เฮ็ดจังได๋เอา เฮ็ดจังได๋เอา
หยอกหาพ่อ
เขาเอิ้นอีหยังเนี่ยเขาเฮ็ดหยังนี่เออนี่เขาเอิ้นหยัง
เอาคำก่อนคนละก้อนขอรับของเขาก็ยังสิเนาะ เออบ่เคยเห็นทำมันเนาะ
หมอลำ หมอลำของ อิหยังหมอลำของ
มาลำ รับของ
เอาลำก่อนดูเอา
มา
ลำก่อนเออ
ลำ
ลำ
เอากระลำลำหน่อยเนาะเฮ้อ
ลำเป็นก่อนว่าเป็นก่อนอย่าเฮ็ดเล่นหลายบ่แม่นเด็กน้อย
เอามา เร็ว
เฮ็ดอีหลีเนี่ย จริงจังกับชีวิตดู
น้องก็ให้ยากให้ซ่าของฟรีนี่เหรอ
เอาของฟรีมันก็ต้องมีลีลาจักหน่อย
เจ้ามาเจ้าก็ได้ฟรีมาเด้นี่บอกให้นะ
เสียใจเด้อ
เจ้าได้ของฟรีมาคือกัน
ได้น้ำผู้ใดเอา
หูก็เดียวกันล่ะของฟรีมาเมื่อคืนก็เจ้ามาให้
ฮู้วางไหน
ของฟรีก็ให้ยากให้ซ่า
อย่าเว้าท่านั่นท่านี่กันเอาให้กิน
กูก็ได้ฟรี
กูกับกูอีหลีล่ะเพิ่นก็ฟรีเพิ่นเห็นเบิดหน้าฮ้านล่ะ
ตัวกับของฟรีว่าสัน
ของฟรีแต่อันนี้บ่ฟรีเด้นี่ เอา
มา
เพิ่นว่าแตะเก่าเพิ่นว่าเอาของนำผู้ใหญ่ได้คันบ่บัดดีก็ให้หอมแก้มเด้อเพิ่นว่าจังซี่นะ <laughs> เอาเร็วๆ
เร็วมา ของฟรีได้อยากจะซ่าเด้อ กินกันมาเนาะของฟรียากเนาะกินยากกินซ่านี่ จักหน่อยค่อยบอกกัน พี่นั่นอยู่ไสเพิ่น หัวเมื่อคืนเห็นบ่
เออ
เพิ่นเบิ่งเมื่อคืนนี่เพิ่นอยู่ไสก็พี่ยังก็ซื้อหยังก็
พี่น้อง
ให้ยากกินซ่าเนาะพี่น้องเนาะของฟรี เพิ่นยังว่าให้เจ้าอยู่ยังตัวข่อยข่อยบ่ลืมเด้อมงกุฎใส่ผมน่ะ ยังตัวข่อยว่าอยู่บ้านพุ่นน่ะ พุ่นน่ะคันเฮาเว้าน่ะหันหน้าหนีทางอื่นเซ้ย
เขาบอกมาเอาหัวมื้อคืนก็บ่มาเอา
อย่ามาเว้า
บัดนี้ตัวข่อยบ่มีหม้องนั่งข่อยสิไปส้นเจ้าแล้วบัดนี้ เพราะว่าเขาบ่กางเต็นท์ใหญ่เด้
เป็นหยัง
แต่มันแคบ
เดี๋ยวน้ำกากไว้ เพิ่นนี่ ขอผ่าได้กาก นี่ ลูก บ่ได้ของฟรีมาให้บ่เนาะ ลาภปากนี่น่ะนี่ เฮ็ดจั่งใดก็จะได้คุกันกาสร้างเนาะ ลอยบ่อือ
คุกาสร้างก็ต้อง
ข่อยเงินหลาย ข่อยว่าข่อยสิเขียนไว้อยู่ เดี๋ยวข่อยว่าสิเอานำให้ ข่อยสิเขียนยุกๆ หย่อนๆ ได้ว่าสิเอายืมมัน สิคิดว่าเพิ่นเขียนคุ ตื่นเช้ามา เอาคุ คุก็จับอันตะกร้าอันเฮาออกไว้ทางนอก แล้วก็ซอกไปซอกมาเห็นตะคุ บัดนี้ขันก็บ่เห็น บัดนี้หิว ปานนั้น อาบน้ำอย่างดีไปฮอดละขันบ่มีบัดนี้ แล้วพอดีนะมีขันอยู่ สิไปซื้อใหม่ดอก มื้อแลงเขาเจ้า
พี่น้อง สิบ่ให้มาให้ข่อย เสื้อตัวนี้ตั้งมื้อวานนี่พี่น้อง
พี่น้อง อย่าเว้าเด้อ หากะนุ่งมื้อเช้านี่ค่ะ แกะไปแล้ว
มันคือส้มแต่
บ่ได้ซื้อ ส้มเจ้าน้ำบ่อาบอย่ามาเว้า
ข่อยไปอาบแล้วสอง
เจ้าอย่ามาเว้า เจ้าอาบ
ไปอาบสองเที่ยแล้ว
อย่ามา
อย่ามาจีบปากจีบคอเว้าเด้อ
เดี๋ยวหิวกะเช้า ฮ้อนใส่ฮ้อน ฮ้อนใส่ฮ้อน เอาพวงลงไปมันสิพวง
ข่อยเสียค่ารถถิ่มไปซื้อได้ 50 บาท ไปฮอดโรงแรมหม่องใดก็เต็มเบิด ได้เขามาส่งซื่อๆ อันเขานะ 50 บาท ข่อยว่าเอาอยู่ติ ขึ้น ข่อยบ่ได้ ภารกิจข่อยคือบ่แล้ว เอาก็เอาตามนั่นล่ะพี่ ว่าซั่นว่า
เออ
ไปสามหม่องเนาะ โรงแรมสามหม่อง
เต็มเบิด
เต็มเบิด ถ่าอีสามล่ะ ก็ปัญหามันก็เป็นข่อยไปก่อนเขาอีกอบแล้วก็ได้นอนแล้ว
ก็ว่าปลุกกัน อุตลุดอยู่ ปลุกกันเอิ้นกัน
บีม บีมเอามายืมเนี่ย
เอิ้นกันอยู่ เสียงฮ้องกันเป็นปุ๊กๆ กันอยู่เทิงรถมื้อเช้านี่ เพราะว่า
นั่นล่ะ
มันอยู่ไกลบ่ลูก ฉันไม่ถาม
เจ้าคือบ่เหอบัดนี้ เจ้าได้ยินข่อยเอิ้นอีสาม
ข่อยไปเหอหยังเนาะ มันไม่ได้เอิ้นข่อยเนาะ สิว่าข่อยเสือกอีก ข่อยเลยว่า ถามเขาว่าอยู่ไกลบ่ ไกลอยู่แม่ พ่อกับมื้อวาน
คันเจ้าเหอข่อยยังสิดีใจกว่าอีสามเหอเด้ ปานนี้ได้นอนโรงแรมแล้ว ได้นอนสำบายแล้ว ตากแอร์เย็นๆ กองก้นใส่แอร์สู้ๆ อยู่
อันนั้น โอ้ ดีนะ เมื่อคืนนี่มันยังอันไข้ ข่อยได้ฉีดยา
ฉีดบ่ได้ ข่อยขิวทั้งข่อยเหนียว ยากันอยู่
เพราะว่ามันก็ไข้อยู่เด้ เมื่อคืนนี่ฉีดนะ มันการใส่ฉีดแล้วมันนี่มานอนเมื่อคืนนี่ไข้แดง ถ้าสั่นมันยุ่งหาม
เว้ากับเฮาละว่า อั่น ไปฮอดนั่น ข่อยสิไปหาเจ้าเลย เดี๋ยวหาเจ้า เดี๋ยวไปนอนโรงแรมพะนะ
เอ้า เจ้าบ่เอิ้นบ่ปลุกข่อยเนาะ
เอา ข่อยเอิ้นอีสามแล้วข่อย
เอ้า เจ้าไปเอิ้นอีสาม
เจ้าใจคน เจ้าข่อย เจ้าใจข่อยเอิ้นเจ้าให้คนได้ยินติ
โอ้ คนเฮาก็ต้องเอิ้นตัวเนาะ
แล้วเจ้าอยากเปิดเผยบ่
ไม่
แสดงว่าเพิ่นอยากเปิดเผยพี่น้อง เพิ่นอยากให้เฮาเอิ้นให้คนได้ฮู้จัก
จ้ะ
ว่าสิลักอยู่ลักกินบ่แม่นเพิ่น
มีคน ยาสูบเลยมั้ย
อันแต่อยากเปิดเผยแต่ว่ายามเฮาเอิ้นยับมานั่งนี่บ่อยากนับจนได้ไปลากสาดมาเอา อ่ะ ท่าใหญ่เจ้าศักดิ์เจ้าสีคักเนาะ
เอาคนเฮาก็ต้องมีศักดิ์มีสีมียศมีอย่างตัวเนาะ
บ่ล่ะ
สร้างเว้าเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
มีศักดิ์มีสีน้ำเรื่องแบบนี้เจ้าอดตายแล้วล่ะ
สร้างเว้าบ่แม่นเขาสิลง
แนวอยากบ่ได้กิน
กินบ่ได้อยาก
ต้มไก่ไปอุ่นไป
ไอ้มุย
มันเสียแล้วล่ะ
มันบูดแล้วนะ
บูดแล้ว
บูดเมื่อเช้ามันกินกันแม่ไปบอกคนเบิ่งแล้วแม่มันบูดแล้วมันไม่ได้กิน แล้วแต่กับแม่บอก
ข่อยย่านหมดเจ้าบ่ได้กินข่อยเลยบอกไปอุ่น
บูดใช่ไหม อันกินแล้ว
แต่ที่ใดเนาะต้องว่าเครื่องหม้อ
ไก่บ้านย่างดีพุ่นเนาะ
ตั้งหลายแต่ที่ใดมื้อคืนนี่มีแต่ตอนเดียวบางงานมื้อคืนนี่มีแต่ตอน
ถ้ามันกินได้คืนนี่เราก็บ่บูด
เอามันแคบก็เลยบ่ได้กาง
มื้ออื่นมื้ออื่น บ่
เอามื้อนั้นบ่ได้
มื้ออื่นมาหาสถานที่ท่านใดมื้ออื่นย่านได้พักแรมอันพักแรมเฮาไปเนาะ เฮ้ยจะเขินเฮ้ยจะเขินนะ ถ้าเขินแบบนี้เด็กน้อยเห็นเป็นตาหักอยู่เด้
ใหญ่เฮ็ดก็หัก
เป็นตาสั่งอยู่ยัง เฮ้ยผู้ใหญ่เห็นเป็นตา คึมแหม ถึงรู้จักบ่คึม
ศูนย์เด้อศูนย์เด้อ ระวังเด้อ
เห็นไหมกันนะเห็นไหมกันนะ เขินไหมกันนะ เอาบอกให้เขินนี่ไปกินน้ำอยู่สมัครน้ำตายได้ไหม
สั่งว่าไปมาปล่อยกันนั่นแหละเนาะ อย่าให้ศูนย์เด้อมื้อนี้เด้อ ระวังเด้อจังหน่อย มันคือเป็นนั่งอยู่พุ่นเนาะว่าเด้
จะเอาข่อยไปนั่งพุ่นบ่ได้ดอก
ได้
ลองมึงดูเอา
บ่ผู้แลเพิ่นอยากให้เฮาลากเพิ่น เออเพิ่นอยากให้เฮาลากสาดเพิ่นไป
เอากระลากขึ้นแล้วเนาะ
เงือดไหลเนาะ เจ้าของลากเข้ามาเอง
เพิ่นก็อยากมาคือกันตายว่าล่ะวะเพิ่นยังไว้ยศไว้ศักดิ์ไว้สีเพิ่น จะได้ไปลากมาลากว่าซั่นหัวสะอุสิคือ อย่ามือฝรั่งอยู่ลงหันอยู่
เอ้ยใช้มือฝรั่ง
นี่ดิ มีการจงหม่ำไว้พี่น้องข่อยว่ามันกินเบิดตั้งมื้อคืนหม่ำเหลืออยู่คาอยู่โป้นี่ล่ะสิจงไว้ผู้ใดอีซั่นเด้ เออ
เอาจังหน่อยก็สิว่าข้อยกินหมดกิน
เจ้ากินบ่เบิดดอกข่อยแฮงเครียดเจ้ากินเบิดข่อยแฮงดีใจ
ข่อยจงไว้
เจ้ามาจงไว้ข่อยเห็นมื้อเช้านี้ว่าข่อยเอาผักอันหาข้าวมากิน ข่อยว่ามันก้อนอีหยังโคโลอยู่
ข่อยว่าแม่นอันนั่นมันก็จงไว้ให้ซะเนาะ
หม่ำหนึ่งเอาเด้อจังแซ่บบ่ได้อย่าไปปิ้งเด้อหนึ่ง
แซ่บเนาะ
อันหนึ่งแซ่บ
แซ่บได้เนาะ
อย่ามานอนน้ำเถาะ
เอา สร้างว่าเป็นเนาะบัดนี้เนาะเนาะก็บ่เนาะบ่ได้เนาะ สร้างว่าเป็น ยามลากสาดเขานะอยากให้เขามาลากเขามาอีก
เอาพี่น้อง คลิปนี้
ลากเขามา
ก็จะลงคลิปฝากคลิปนะเอาลงให้แน่เอา
เอาลงหยัง
ลงว่า
ว่าหยัง
ว่าปิดคลิปไหม
ว่าลากสาดน่ะเออว่าคลิปบ่เอออยากให้มาปานนั้นว่า
ปิดคลิป เอา
น้องอันน้องบวกควาย
ข้อยให้ปิดคลิปข้อยบ่ได้บอกให้เว้าต่อ
บวกควายบ่ไปหาหนองน้องบ่ไปหาบวกควาย <laughs> ว่าพี่น้องบอกเขาว่าบวกควายบ่ไปหาโอ้น้องน้ำบ่ไปหาควายว่าซั่นที่ไหนได้เจ้าของควายไปหา
ข้อยก็เลยบ่แม่น เออ ข้อยเลยไปลากบ่แม่นข้อยเลยไปลากควายมาใส่หนอง
เจ้าของไปลากหนองมา
ลากควายว่าดูเอา
เอง เอ้ยเงินหลาย
ฝากคลิปเร็วๆ
<laughs>
สิลงแล้ว
หือ
สิลงคลิปแล้วสิไปไลฟ์สดบัดนี้
โตแล้วบ่ จ้าคลิปนี้ก็ฝากกับพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกัน ได้ก็ให้กดไลค์กดติดตามช่องของเจ้าหยังนี่
ยายป่วงตีนเปิม
สมชื่อเนาะโอ้ยยายป่วงตีนเปิ่ม
ลำเพลิน OFFiCIAL
โอ้ลำเพลิน OFFiCIAL โอ้สมชื่อว่าตีนเปิ่มอีกเนื้อตีนใหญ่สมว่าตีนฝรั่ง สมชื่อเนาะสมชื่อคักๆเนาะ
สิได้เห็นอยู่ในคลิปอีกบ่นี่ สิได้เห็นมียายสำอยู่ในคลิปมียายป่วงอีกบ่นี่
เห็น
เห็นตลอดไปบ่นี่
ตลอดไปอยู่คันลากข่อยมา คันเจ้าลากข่อยมาคันเจ้าบ่ลากข่อยมาข่อยคงเจ้าข่อยสิเห็นบ่
แต่ว่าสิข่อยว่าสิไปถ่ายตอนเจ้านอนตากแดดอยู่ ข่อยย้านทัวร์ลงข่อย
ข่อยอันว่าไม่รู้ว่านอนตากแดดนะสนองว่าเอาอีกแล้วแดดส่องอีกแล้วสนองว่า
เอาพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวยายป่วงสิออกไปไลฟ์สดปานนี้
จ้า จ้าสวัสดีจ้า